สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อาช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้สิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับมาติดตาม ครับตัวเลขแนวทางครับของเซียนเหล็กนะครับ อ่าหลังจากแตก ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับแนวทางตัวเลขของเซียนเหล็กนะครับสุดสรุป นะครับเข้าตัวกลับนะครับเข้า หนึ่งห้านะครับก็ถือว่า ก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับ เอฟ ซี ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ของเซียนเหล็ก ครับเมื่อนี้นะครับอ่าแนวทางตัวเลขครับเซียนเหล็กได้ส่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ เข้ามาเบิ่งมาชม อ่ามักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง อ่าที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่าคุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปมาฝากพี่ตอนน้องกัน อ่าครับสำหรับเซียนเหล็กบุรีรัมย์ครับมือนี้นะครับเพิ่นได้ส่งแนวทางเป็นที่เรียบร้อย นะครับเพราะว่าเพิ่นว่าปล่อยต่องวดกันเลย นะครับแล้วก็ แนวทางของเซียนเหล็กนะครับงวดนี้บ่ถือว่าหลายคู่ แล้วก็เพิ่นให้ชุดสามตัว อ่า มาพร้อมนะครับเพราะว่าชุดสามตัวนี้นะครับเซียนเหล็กเพิ่นว่าให้ซื้อเป็นเลขท้ายเลขหน้าได้นะครับเพิ่นบอกอย่างสั้นนะครับมีอยู่สี่ชุดสำหรับชุดสามตัว นะครับเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเฮาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับของเซียนเหล็ก สิบหกพฤศจิกายนตัวเลขแนวทางสีถูกอกโดนใจ คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันซ้ำใดเข้าไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ อันนี้ครับเป็นชุดสรุปนะครับหนึ่งพฤศจิกายนครับของเซียนเหล็กครับ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับ สรุปบนล่างนะครับ อ่าเมื่อนี้เซียนเหล็กได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่ามาเบิ่งนำกัน ว่าสิมีตัวใดแน่นะครับอ่าเดี๋ยวให้แอดวิไลเขียน ให้เบิ่งนะครับสดๆกัน ครับเช่นเลขงวดนี้เพิ่นว่ามีชุดสามตัวมาให้เนิ่มนะครับมีชุดสามตัว สามารถซื้อเป็นเลขท้ายเลขหน้าได้นะครับ เอฟ ซี เซียนเล็กนะครับ เซียนเล็ก สิบหก อ่าสิบหกแล้วนะครับสิบหกพย พย หกหกนะครับ <coughs> อ่าที่มีเสียงแทรกเนี่ยนะครับเพราะว่าเข้าเจ้ามาตากเข่าอยู่หน้าบ้านนะครับ อ่าเข้าเจ้ามาตากเข่าอยู่หน้าบ้านนะครับ อาจจะมีเสียงแทรกเนี่ย เอาวิ่งนะครับ วิ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม แต่ว่าเส้นเหล็กครับ เด่น เด่นที่ศูนย์นะครับสำหรับเหล็กวิ่ง อ่าเข้ามาเบิ่งสุดสามตัวก่อนนะครับ เอฟ ซี อ่าสุดสามตัวนี้คือผมบอกนะครับว่านำไปซื้อเป็นเลขหน้าเลขท้ายได้นะครับ มีอยู่สี่สุดนะครับ อ่าสาม ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่งอ่าแปดหาหนึ่งมาอีกแล้วนะครับ เอ ซี สามเก้าห้านี่ครับมีสี่สุดนะครับสาม เก้าห้าครับมีสี่สุดนะครับ เพิ่นว่าไปนำซื้อเป็นเลขท้ายเลขหน้าได้นะครับ แล้วเข้ามาเบิ่งนะครับ อ่าสุดสองตัวมีแค่สามสุดแค่นั้นนะครับ มีครับ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ สาม ศูนย์ อ่ะเส้นเล็กมีเลขความฝันมาให้พร้อมอีกชุดหนึ่งนะครับเลขฝันด้วยครับ เลขฝัน เลขฝันนะครับ เอฟ ซี อ้าวปากกาคือบ่ออกครับคุณพ่อคุณแม่เอาเลขฝัน นี่เป็นเลขฝันของเส้นเล็กนะครับ เก้า เจ็ด ศูนย์ครับเก้าเจ็ดศูนย์นี่เป็นเลขฝันของเพิ่นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เป็นเลขฝันด้วยครับเนี่ย อ่าประกาศเริ่มสีโบออกแล้ว เป็นเลขความฝัน อ่าชุดสองตัวนะครับเส้นเลขเพิ่นเด่นไปที่ ศูนย์หกนะครับ ตัวร่องคือศูนย์เจ็ดนะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ บอรอเบิ่งสคริปต์ให้ดีเด้อครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับ แนวทางเป็นบนล่าง อ่าครับเรียบแล้วครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับอ่านี่เป็นสคริปต์เก่างวดที่ผ่านมานะครับ อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ชัดเจนเดี๋ยวที่ปั๊บให้อีกครับเออ ครับมุมกล้องให้ อ่าเส้นเล็กครับสิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับวิ่งศูนย์ หนึ่ง สาม อ่าเส้นเล็กเด่นไปที่ศูนย์นะครับสำหรับเลขวิ่ง แล้วก็มีชุดสามตัวพร้อมนะครับมีสามศูนย์หก สามห้าศูนย์ แปดห้าหนึ่ง สามเก้าห้า อ่าชุดประกบคู่ครับเส้นเลขให้ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สามศูนย์แล้วก็เลขความฝันของเพิ่นนะครับ เลขความฝันก็คือเก้าเจ็ดศูนย์ อ่าเพิ่นเด่นไปที่ศูนย์หกตัวรองคือศูนย์เจ็ดเด้อครับ อามักชอบครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกันนะครับก็ถือว่า น่าติดตามคือกันนะครับสำหรับเซียนเหล็กนะครับ งวดนี้นะครับ สิบหกพฤศจิกายนว่าเฮาสิมีลุ้นกันต่อเนื่องบ่ สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับของ เซียนเหล็กนะครับ ตัวเลขแนวทางคือสิชัดเจนอยู่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮาทางช่องนะครับ พยายาม เดี๋ยวครับปรับมุมกล้องให้ชัดๆนะครับ เนี่ยครับ เอาครับมักชอบพิจารณาฝากตอนกันนะครับช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่สี่นะครับ ถือว่า ปล่อยต่องวดกันเลย เอฟ ซี อย่าลืมเด้อครับเพราะว่าคลิป ต่องวดนะครับมัก เอฟ ซี มักสิลืมกันนะครับอย่าลืมนะครับแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางฝากตอนกัน ครับของเซียนเหล็ก สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับอยู่ดีไม่แห้งครับสุขๆน้ำมันลำรวยกับตัวเลขแนวทางของเซียนเหล็กนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ